เรื่องราวชาวใต้
หางประทัดจำนวนมากเป็นเครื่องหมายแห่งความสำเร็จที่ถูกทิ้งกลายเป็นขยะ เป็นภาระในการบริหารจัดการของวัดเจดีย์หรือที่รู้จักในชื่อวัดไอ้ไข่ ล่าสุดปัญหานี้กำลังจบลง หางประทัดจำนวนมากกำลังกลายเป็นผลิตภัณฑ์จากความสำเร็จถูกนำมาเป็นกระเป๋าสมัยใหม่ จากฝีมือชาวบ้าน สมาชิกในชุมชน ร่วมกันผลิตออกมาได้อย่างสวยงามแปลกใหม่ไม่เหมือนที่ไหน สุพรรณาแก้วเถื่อนประธานวิสาหกิจชุมชนคนรักสิ่งแวดล้อมบ้านเขาทรายระบุว่า แต่เดิมชาวบ้านกังวลว่าการเอาหางประทัดเหล่านี้หรือสิ่งของที่เหลือใช้นำออกมานอกวัดไอ้ไข่จะหวง แต่มีผู้นำท้องถิ่นและวัดเจดีย์รวมถึงมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้นำองค์ความรู้วิธีคิดใหม่ๆการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นกระเป๋าจากหางประทัดจึงเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจสร้างคุณค่าสร้างความหมายจากที่ได้มาอย่างน่าทึ่งและเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากได้ไปครอบครอง กระเป๋าหนึ่งใบใช้หางประทัด 999 ชิ้นแต่ละชิ้นมีความสำเร็จมาแล้วทั้งหมด หากไม่สำเร็จไม่มีใครมาแก้บนหากตีเป็นมูลค่าต่อชิ้นจะมีความสำเร็จในระดับหลักล้านความหมายจากความสำเร็จเหล่านั้นมาเป็นกระเป๋าให้ทุกคนที่ครอบครองมีกำลังใจ รองศาสตราจารย์ปรัชญากฤษณพันธ์อาจารย์ประจำสำนักวิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสาขาการออกแบบภายในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ระบุว่าการวิจัยการจัดการทุนทางวัฒนธรรมได้รับการอุดหนุนจากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ เพื่อนำไปสู่การสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจของชุมชนผ่านความเชื่อความศรัทธาวัฒนธรรมของท้องถิ่นหางประทัดที่อยู่ในวัดแต่เดิมถูกทิ้งคณะจึงนำความสำเร็จของผู้คนมาสร้างมูลค่าเพิ่ม หางประทัดที่ถูกจุดแล้วอาจมีค่าแค่กิโลกรัมละ10 บาทแต่เมื่อมาสร้างเป็นมูลค่าจากความสำเร็จของหางประทัดแต่ละชิ้นมารวมกันเป็นพันล้านหมื่นล้านแต่ราคาซื้อขายกระเป๋าจากฝีมือชาวบ้านแค่หลักพัน ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
เรื่องราวชาวใต้